เออนี่ใครครับเกิดอะไรขึ้นไม่เสียงดังเจ้าจ้าไวๆ
ต่อเล่นกิ้งก่ากันฮะ
จิ๋ว เกิดอะไรขึ้นไม่มีคนมาเยอะแยะมากมายมีคนหน้าแปลกๆมาด้วย
เพราะว่า คนหน้าแปลกๆคนนี้เขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่เราจะพามาแสดงแต่ว่าเขาเขินกล้องเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าจะทำไงไปดูพี่ชายของเขาก่อนค่ะ
นี่
พี่น็อต
พี่ชายนี่คือ
ไอ้พี่น็อตก็เหมือนกันนะพี่น็อตก็ไม่ชอบกล้องตกใจหมดเลย
อ๋อพี่น็อตไม่ชอบกล้องอ่ะ
แม่แอนแต่งก่อนพี่น็อต
นี่ก็คือนายเพื่อนใหม่เด็กจิ๋วสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะมา
ไม่ใช่เพื่อนใหม่แต่หมายถึงว่าเพิ่งมาที่นี่เป็นใหม่เด็กใหม่
อ๋อเด็กใหม่เด็กใหม่
แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนใหม่
เดี๋ยวนายนะ นายแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำแล้วเขาแนะนำแล้วเขาว่าเลย
ต้องแบบว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงไนซ์เอาชื่อจริงด้วยมาเร็ว
โอ้โห
ไนออกคอร์ดอะไรสักอย่างเนี่ย
ผมชื่อเด็กชาย
พี่น้อง ก่อน
ไนท์ครับ
ใส่ความสามไปด้วยเหรอ
นำบอลพลท่าอ่ะ
นายเริ่มก่อนเลย
เออ
เร็วไหนเร็ว
นายท่านี้เหรอ เดี๋ยวท่าหนึ่งเสื้อท่าหนึ่งเสื้อท่าหนึ่งเสื้อท่าสะบัดผมท่าสะบัดผม
ท้าปิดหน้าท้าปิดหน้าด้วยเร็ว
ท่าปิดหน้าท่าปิดหน้า
ไม่มีผมไม่ปิดแล้วเพื่อน
ถ้าหัวเราะแล้วหันหลังไปด้วย
อ๋อนายทำท่านี้เพื่อน
ไป
พอดังก๊อกแก๊กเลยอ่ะ
ต่อไปจะให้พูดชื่ออะไรดีชื่อสัตว์แล้วก็พูดซ้ำจำได้ไหม
หมูควาย
หมูควายหมา
หมูควายหมาตัวเงินตัวทอง
หมูควายหมาตัวเงินตัวทองแล้วก็ ไก่
หมูควายหมาตัวเงินตัวทองไก่จิงโจ้
เกิดแล้วนะ หมูควายหมาตัวเงินตัวทองไก่จิงโจ้จิ้งเหลน
หมูควายหมา
แล้วนะ ไก่กินนะ
จิ้งจกจิ้งจก
ไม่ใช่
ตุ๊กแก
ตัวเงินตัวทอง
พี่ โดนทำโทษเลย
ผิดเหรอ
ต้องไก่ก่อนไหมเหรอ
ไม่ควายหมาจิงโจ้
เฮ้ยพี่
ไม่หมูควายหมาตัวเงินตัวทองไก่จิงโจ้จิ้งเหลน
อ๋อ จำผิด
ควายหมา ตัวเงินตัวทองไก่ไก่ก่อน จิงโจ้ จิงโจ้ไปแล้วใบถึงนะ
โดนแล้วไปทำโทษเพื่อนๆทำโทษกูฟิวหนึ่งอย่าง เพื่อนๆเราทำโทษกูฟิวหนึ่งอย่างทำอะไร
Push up ให้ทำ push up 50 รอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องให้ปั่นจิ้งหรีด
โอ้ไม่หาไม่หาให้ ร้องเพลงว่ะได้ข่าวว่าร้องเพลงเพราะมาก เพลงนึงเลย อ่า
หูแตก
เริ่มก่อนชื่อต้องร้อง
โหแล้วมันจะต่อกันยังไงคะ
หนูไม่รู้จักอ่ะ
เอาเบิร์ดลูกชายได้อ่ะเดี๋ยวเบิร์ดธงชัยอ่ะ
เบิร์ดธงชัยไอซ์พาริส
อ่า
เบิร์ดธงชัยไอฮาริสซ่า
ลิซ่า
เบิร์ดธงชัยไอซ์พาริสลิซ่าโรเซ่
เบิร์ดธงชัยไอพาริสลิซ่าโรเซ่เจนนี่อะ
เบิร์ดธงชัย แป๊บนึง อ๋อไอพาริสแล้วก็ ลิซ่าโรเซ่ เจนนี่จิซู
มาครบเลย
ดีดีดี
เอา
ไอพาริสลิซ่า โรเซ่เจนนี่จีซู มินนี่
ใครนะ
มินนี่มินนี่อ๋อมินนี่มินนี่มินนี่
มินนี่ อ๋อที่ร้องเพลงแรปใช่ไหม
ไม่ใช่มิลลี่
อ๋อแล้วมินนี่ใครอ่ะ
เบิร์ดธงชัยไอพาริสลิซ่า โรเซ่เจนนี่จีซู มินนี่ จีเฮียวจีเฮียว
ตอนนี้พูดร่วมมาจะรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าว
มีจริงเหรอ
ไม่รู้จริง
อ่าน้องคอมเมนต์มามีจริงหรือเปล่านะคะ เลย
เบิร์ดธงชัยไอซ์พาริส ลิซ่าโรเซ่เจนนี่จีซูมินนี่ จะโจโฮ จิโฮ เอิม
จี
ใครนะ
แทยอง
แทยอง
นี่ค่ะโอ๊ยเป็นงานเบิร์ดธงชัยไอพาริส ลิซ่าโรเซ่เจนนี่จีซู มินนี่ ใครวะ อ๋อจีโอ อ๋อแทยองแทยองเอิมจองกุกอะ โอเคเบิร์ดธงชัยไอพาริส เฮ้ยใครคนแรกลิซ่า เจนนี่ โรเซ่เจนนี่จีซูมินนี่ จีโฮอะไรไม่รู้ แทยองอะไรสักอย่างโอเค จองกุกอะไรจองกุกสักอย่างนี่แหละ
นายทำดีมากเลย
แนะนำตัวให้โลกจำ เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเพื่อนสอนไปเร็วให้โลกจำหรือให้โลกจำ
แบบทำท่าอะไรก็ได้แบบ
สวัสดีค่ะหนูไนท์
เฮ้ยสวัสดีค่ะหนูชื่อไหนน้องคนดี
อย่าบังหน้าตรง
สวัสดีค่ะหนูชื่อไนท์หนูเป็นคนดี
สวัสดีค่ะผมชื่อไนท์ครับ
จำไหมโลกจำไหม
ไม่จำ
ไม่จำไม่จำไม่ผ่านไม่ผ่านรุ่นพี่ไม่ให้ผ่านเลย
ทำให้ดูทำให้ดู
มันต้องแบบตีเรียงกัน ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บสวัสดีนะคะทุกคนท่านผู้ชมทั้งหลายผมที่ผมชื่อนาดานะคะคนหล่อเท่จำไว้นะ
มันต้องเบอร์นี้เอาเร็ว
สวัสดีครับเพื่อนผมเป็นคนบ้าครับสวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่เหมือนแล้วตัวเหมือนขายเพื่อนมากกว่า
ยังไม่พูดชื่อตัวเองเลยเอาเลยเร็ว เหรอ
อ่ะพี่ทำให้ดูเด็กใหม่ล่าสุดทำให้ดูหน่อย
มันจะทำยังไงดีอ่ะ
นี่มันร้องภาษาไหล
อ๋อ
ไม่จำมันต้องหัวแตกด้วย ต้องให้หัวแตกแล้วเลือดอาบหน้ามาโลกจำแน่นอน
ขอน้ำแดงเหรอคะคุณ
เอาไหนมาเร็วเอาตัวช่วยอีกแล้วออก
เอาออกมา
เอายังไม่ผ่านนะเพื่อนยังไม่ผ่านเลย
ให้ เอาเร็ว
ต้องแบบเหมือนตีลังกาด้วยนะคะ
มา อะไรอ่ะ
เอ้ยอย่า
เฮ้ย ชื่อไหนคะ
ไม่จำยังไม่จำเลย
ผ่านได้
เอาทัดดอกไม้ทัดหู
ทำ
ยินดีต้อนรับไนท์นะคะเดี๋ยวจะมาร่วมถ่ายคลิปด้วย